เอาละครับงานนี้เขมรเจอศึกสองด้านแล้วครับท่านนี่แหละครับคนทรยศต้องเป็นแบบนี้แหละครับท่านโอ้โหโคตรเนรคุณก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านทั้งเวียดนามแล้วก็ไทยครับเวียดนามนั้น จะขุดไปจะถมคลองของเขาแล้วครับท่านส่วนไทยนั้นก็เป็นอยู่ทุกวันนี้แหละครับท่านนี่แหละครับกรรมกำลังกระตามสนองเข้าไปทุกวันทุกวันนะครับท่านฮุนเซนปวดหัวใหญ่เลยครับไม่รู้จะทำยังไงนะครับนี่งานนี้ คราวนี้เรามึงสนุกแน่แหละครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับมาดูคลิปนี้เลยนะครับท่านจะได้รู้ว่า เขมรนั้นสุดท้ายแล้วจะปั่นป่วนขนาดไหน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆแล้วท่านจะได้รู้อีกว่าสุดท้ายแล้วเขมรจะรอดหรือเปล่ามาดูกันเลยครับ
มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ฮุนเซนถึงกับกระอักเลือดคำโต เมื่อแผนการที่วางไว้ว่าจะใช้คลองฟูนันมาก้าวหน้าในการเชื่อมต่อจีน กลับกลายเป็นว่าเมืองใต้มีปัญหาเพิ่มขึ้นอีก เพราะล่าสุดนอกจากจะโดนไทยบีบจนหน้าเขียวจากทางทิศตะวันตกแล้ว หันไปทางทิศตะวันออก เจอเวียดนามที่เริ่มเคลื่อนไหว เวียดนามไม่ได้พูดเยอะแยะ แต่ได้ลงมือสร้างโปรเจกต์ถนนข้ามทะเล ยาวไป 4-5 กิโลเมตร ตรงบริเวณแกปเตียนไฮ จีนก็เท อเมริกาก็ทิ้ง แล้วคลองหมื่นล้านที่ขุดไปแล้ว จะเอาไปทำอะไร เลี้ยงปลาเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่ดุเดือดที่สุดในอาเซียนตอนนี้ครับ พี่น้องครับ โบราณเขาว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แต่นาทีนี้สำหรับตระกูลฮุน มันคือพระราหูอมทั้งตระกูลครับ สิ่งที่นักการทหารทุกคนกลัวที่สุด คือการต้องรบในศึกสองด้าน และวันนี้ฮุนเซนกำลังเจอด้านตะวันตก ฝั่งไทย เราปิดด่าน กองทัพเราพาคณะทูต 17 ประเทศ ไปดูหลักฐานความก้าวร้าวของกัมพูชา ข้อเท็จจริงเหล่านี้ทำให้โลกเข้าข้างเรา เศรษฐกิจชายแดนปอยเปตที่เคยคึกคัก ตอนนี้เงียบเป็นป่าช้า แต่ที่มันพีคกว่านั้น คือด้านตะวันออกฝั่งเวียดนามครับ ที่ผ่านมาเวียดนามเขาเงียบ เขาดูเหมือนจะยอม ฮุนเซนเลยได้ใจ คิดว่าตัวเองมีจีนหนุนหลัง จะทำอะไรก็ได้ จะขุดคลองแย่งน้ำแม่โขง จะเอาเรือรบจีนมาจอดก็ไม่แคร์เพื่อนบ้าน แต่หารู้ไม่ว่า พยัคฆ์ที่หมอบอยู่ไม่ได้กลัวนะครับ แต่เขากำลังลับเล็บรอจังหวะ และวินาทีนี้เมื่อกัมพูชากลายเป็นหมาหัวเน่า ที่จีนเริ่มเมิน และอเมริกาที่กดดัน เวียดนามเลยไม่รอช้า ลงมือเดินหน้าโครงการขนส่งเสริมบริเวณเก็บเตียนไฮงานนี้ไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นการเตรียมตัวควบคุมน่านน้ำของตัวเอง นั่นทำให้เจ็บจนร้องไม่ออกครับ 1. ปมแค้นคลองฟูนัน มีดที่แทงหลังเพื่อนรัก มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเวียดนามถึงแค้นจัด โครงการคลองฟูนันเตโช มูลค่า 1.7 พันล้านดอลลาร์เนี่ยฮุนเซนโฆษณาว่าทำเพื่อชาติเพื่อลดการพึ่งพาท่าเรือเวียดนาม แต่ในสายตาเวียดนามนี่คือมีดดาบที่ปักลงกลางหลังครับ คลองนี้ดึงน้ำจากแม่น้ำโขง พี่น้องลองนึกภาพปากแม่น้ำโขง หรือเมกองเดลต้าที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนาม ถ้าโดนแย่งน้ำไป พื้นที่เกษตรจะแห้งแล้ง น้ำเค็มจะรุกเข้ามา ข้าวปลาอาหารจะพังพินาศ เวียดนามเตือนแล้ว ขอร้องแล้ว ผ่านคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงก็แล้ว แต่ฮุนเซนตอบกลับด้วยความหยิ่งผยองว่า ไม่สน ฉันจะขุด โอ้โห มันเจ็บนะครับ เหมือนเพื่อนบ้านเอาน้ำเสียมาเทใส่หน้าบ้านเรา แล้วบอกว่าเรื่องของฉัน เวียดนามเลยจำฝังใจครับ เก็บความแค้นนี้ไว้นานนะปี รอวันที่กัมพูชาพลาด และวันนี้ก็มาถึง
2. การเคลื่อนไหวของเวียดนาม โครงการถนนข้ามทะเล ฮาเตียน เตียนไห่ และแล้วการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุดก็เริ่มขึ้น เวียดนามไม่ได้ส่งทหารไปยิงนะครับ ล้าสมัย ล่าสุด เวียดนามกำลังสร้างถนนข้ามทะเลฮาเตียน เตียนไห่ ตั้งอยู่ในจังหวัดเกียนยาง ระยะยาวประมาณ 4.7 กิโลเมตร ในเฟส1โปรเจกต์เริ่มเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา โปรเจกต์นี้ไม่ใช่การอุดปากคลองฟูนันโดยตรง เพราะจังหวัดเกียนยางกับปากคลองฟูนันห่างกันหลายสิบกิโลเมตร โปรเจกต์ถนนเป็นสิ่งสร้างบนบก เชื่อมเกาะต่างๆ ให้เป็นพื้นที่ควบคุมของเวียดนาม อย่างไรก็ตามในมุมมองยุทธศาสตร์กว้างๆ โปรเจกต์นี้เพิ่มความสามารถของเวียดนามในการ เพิ่มการควบคุมน่านน้ำเฉพาะ สร้างจุดสังเกตการเพิ่มเติม และเชื่อมระบบปกป้องท่าเรือและการท่องเที่ยว ซึ่งโดยรวมแล้วเป็นการเตรียมตัว บล็อกหรือจำกัดการเคลื่อนไหวที่ไม่ต้องการในน่านน้ำนั้นๆ นั่นคือสิ่งที่ทำให้กัมพูชาเกลียดหน้า 3. จีนสหรัฐเท เมื่อลูกพี่ไม่ช่วย คำถามคือ แล้วลูกพี่จีนไปไหน ทำไมไม่มาช่วยเคลียร์ คำตอบคือ จีนเองก็เศรษฐกิจกำลังแย่หนี้ในประเทศท่วม มีรายงานว่า 9 เดือนแรกของปีนี้ จีนไม่ได้อนุมัติเงินกู้ใหม่ให้กัมพูชาเลยแม้แต่บาทเดียว โครงการคลองฟูนันที่คุยโม้ว่าจีนจะจ่าย ตอนนี้มีแต่ความว่างเปล่าครับ เครื่องจักรจอดสนิมกิน ส่วนทางอเมริกาที่ฮุนเซนแอบหางลึกๆว่า ทรัมป์จะมาช่วยขัดอำนาจ ล่าสุดทรัมป์โทรมาก็จริง แต่โทรมาบอกว่า I ไม่ยุ่งเรื่องชายแดนนะ เรื่องของ you แถมยังส่งหน่วยล่าสังหารสแกมเมอร์มาไล่บี้ธุรกิจสีเทาในกัมพูชาอีก สภาพตอนนี้ของฮุนเซนคือ โดดเดี่ยวสุดขีดครับ จะหันไปทางไหนก็เจอแต่กำแพง 4. สงครามประชาชน ไฟแค้นที่ดับไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวกว่าสงครามระหว่างรัฐ คือความเกลียดชังของประชาชนครับ ในโซเชียลมีเดียตอนนี้ ฝั่งเวียดนามเดือดมาก คอมเมนต์กันไฟลุก คนเนรคุณ ตอนเขมรแรงใคร
ที่ช่วย
พอได้ดีกับจีนและถีบหัวส่งเรา สร้างถนนปิดมาเลย ให้มันเน่าตายอยู่ในคลองนั่นแหละ อย่าไปไว้ใจพวกนกสองหัว
ส่วนฝั่งกัมพูชาก็โดนปั่นหัวด้วยกระแสชาตินิยม เวียดนามขี้อิจฉาจะเอาดินแดนคืน พี่น้องครับ ระดับผู้นำอาจจะยังพอนั่งจิบไวน์คุยกันได้ แต่ระดับประชาชนที่ปากท้องพัง เพราะนโยบายบ้าๆบอๆของผู้นำเนี่ย มันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับ ฮุนเซนสร้างศัตรูถาวรไว้รอบทิศ เพียงเพื่อแลกกับผลประโยชน์ชั่วคราวของตระกูลตัวเอง คุ้มไหมครับ ไทยลอยตัว ตัดภาพกลับมาที่ไทยเรา เราทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุด คือการยึดมั่นในกติกา และรักษาผลประโยชน์ชาติ เราไม่ไปรุกรานใคร แต่ใครมารุกรานเรา เราสวนหนัก การที่ไทยฟ้องโลกด้วยความจริงเรื่องชายแดน มันเป็นการเปิดไฟให้เห็นธาตุแท้ของกัมพูชาทำให้เวียดนามกล้าที่จะลงมือ ตอนนี้ไทยเราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบที่สุดครับ เรามีความมั่นคงทางอาหาร ข้าวไทยขายดีทั่วโลก เรามีความมั่นคงทางทหารกริปเป้น F-16 พร้อมรบ และเรามีความชอบธรรมในเวทีโลก ปล่อยให้ทางโน้นเขาทะเลาะกันไปครับ ฮุนเซนพลาดเองที่เปิดศึกรอบด้าน ความบาดหมางใหม่นี้ ไทยได้แต่ยืนดู มองดูระบอบฮุนที่กำลังจะจมน้ำตายในคลองที่ตัวเองขุด นี่คือเวรกรรมของฮุนเซนครับ การเล่นการเมืองระหว่างประเทศแบบนกสองหัว แต่ดันไม่รักษาสัจจะเนี่ย จุดจบมันไม่สวยหรอกครับ ฮุนเซนคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าจะใช้จีนคานเวียดนาม ใช้สหรัฐคานไทย แต่ลืมไปว่าไม่มีใครโง่ครับ เวียดนามเขาก็มีเขี้ยวเล็บ ไทยเราก็มีศักดิ์ศรี โปรเจกต์คลองฟูนันที่ควรจะเป็นมรดกแห่งความภาคภูมิใจ ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นอนุสรณ์ที่ทำให้เห็นธาตุแท้ของตระกูลฮุน คลองที่ไม่มีพลัง คลองที่ไม่มีตัวเงิน คลองที่ระหว่างต่างฝ่ายก็ไม่พอใจ มันก็คือน้ำเน่าดีๆ นี่เองครับ และคนที่จะต้องรับกรรมก็คือ พี่น้องชาวกัมพูชาตาดำๆที่ต้องมารับผลจากการกระทำของผู้นำที่หลงตัวเอง จนพาชาติลงเหว สรุปสถานการณ์ล่าสุดครับ 1. ศึกสองด้าน กัมพูชาโดนไทยบีบชายแดนตะวันตก ด้านตะวันออกเจอเวียดนามเพิ่มการควบคุมน่านน้ำ 2. ถนนข้ามทะเล ฮาเตียน สร้างถนนสะพาน 4.7 กิโลเมตร บริเวณเกียนยาง เพิ่มความสามารถควบคุมเกตวาดน้ำ 4. เงินกู้จีนลงนาม แต่ยังไม่เบิกจ่ายเต็ม 5. สหรัฐตั้งหน่วยล่า Scam Center Strike Force เชื้อเชิญบี้สแกมเมอร์ 5. ไทยยืนหนึ่ง เศรษฐกิจแข็งแกร่ง กองทัพพร้อมอยู่ในจุดที่คุมเกม ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ